พบการทุจริตในโครงการปลูกป่าล้านไร่ ที่การฟ้าฝ่ายผลิตทำ MOU ร่วมกับกรมป่าไม้และอื่นๆ คือกฟผ.มีแผนปลูกป่าปีละแสนไร่ จากนั้นจะมีกรรมการตรวจรับงานของกรมป่าไม้และกฟผ.ลงพื้นที่ตรวจ ถ้าตรวจรับผ่านก็เบิกจ่ายงบประมาณได้ตามปกติ การตั้งกรรมการตรวจรับงานในปีที่ 2 นี้เอง จึงนำมาสู่การโป๊ะแตกพบว่าพื้นที่แปลงบำรุงรักษา 4,570 ไร่ ผ่านการตรวจ 3,304 ไร่ ไม่ผ่านการตรวจ 1,416 ไร่ หลายแปลงไม่มีต้นไม้ครบถ้วนตามจำนวนไร่ที่ระบุในสัญญาจ้าง บางแปลงปลูกต้นไม้เฉพาะด้านหน้าแปลงปลูก แต่พอเข้าไปถึงด้านในลึกๆกลับไม่พบว่ามีต้นไม้ที่แปลงปลูกเลย หรืออาจจะเรียกว่าปลูกป่าทิพย์ ผู้บริหารกฟผ.กลับแก้ปัญหาปลูกป่าทิพย์ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดและลึกลับที่สุด คือเปลี่ยนกรรมการยกชุด มึงตรวจไม่ให้ผ่านกูว่าเปลี่ยนพวกมึงไปเพื่อให้ตรวจรับงานทุกแปลงเพื่อให้สามารถดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณได้หมด